สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับมาดูฟ้าประธานซันเซเรสเตอรองเกาะล้านครับเจอกับทางฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับเพื่อนๆครับมวยคู่นี้ต่อยกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้เป็นยกที่สามครับ
ยกที่สาม
ฟ้าประธานฝ่ายแดงฉายแสงฝ่ายน้ำเงินครับเรทเปิดก่อนหน้าก็เสมอฟ้าประธานนะครับยกที่สามตอนนี้ราคาเสมอไหนเสมอกันครับเสมอไหนเสมอกัน ดูเกมตีเข่าซ้ายของฟ้าประธานครับฉายแสงเองโยกแขนดึงผลักออกไป ดูเกมครับมาครับ มาแล้วครับมีหมัดมีเตะครับ ฟ้าประธานเดินเข้าหาฉายแสงก็ปักหลักรออยู่ครับมีหมัดซ้ายคอยกวนไอ้เตะแข้งซ้ายไปอีกหนึ่งทีครับ มาครับใครที่รักมวยชอบมวยดูไปด้วยกันครับฝากกดไลค์ครับคนละหนึ่งทีครับแล้วก็กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ มาครับมาเวทีไทยไปฝากเกี่ยวคอมาเสียบเข่าซ้ายแต่ว่าล้มลงไปครับฟ้าประธาน ราคา ราคาห้าสี่ครับอยู่แดงห้าสี่ครับ มาครับมีหมัดหนึ่งสอง เตะซ้ายครับเกี่ยวขาปั้มลมลง ราคาห้าสี่นะครับอยู่แดงห้าสี่ครับ เตะซ้ายครับ ฉายแสงยับขวา โอ้ยพยายามฟันศอกเหมือนกันครับดูมีเลือดบ่ เตะขวาครับนี่ครับหมัดครับ ยืนใส่กันอยู่ครับไม่หนีเยอะนะครับสำหรับฉายแสงครับปักหลักสู้อยู่ครับวันนี้ดูรูปร่างช่วงชกมันก็น่าจะทราบดีครับแต่เปรียบรูปร่างนิดหน่อยครับเตะไป ต่อยกันถือว่ามันนะ มาแบบนี้นะครับถ้าซ้อมมาดีๆใส่กันไม่มีใครยุบไม่มีใครแผ่วและดูสนุกแน่นอนครับนี่ครับ มีแข้งมีเข่าครับ ทีมีหมัดเตะขาไปครับสำหรับฟ้าประธานเตะซ้ายสีฉายแสงพระประธานเตะขวา ฉายแสงยับขวาครับ เตะซ้ายครับพระประธานครับต่อยหมัดมาครับมาแล้วครับ ราคาอยู่แดงนะครับ อยู่แดงห้าสามครับ เบียดมาครับ วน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  เดินเข้าหาเตะซ้ายครับนี่ครับเตะขาครับพระประธานครับเจาะยางครับเช็คช่วงล่างครับฉายแสงก็ค่อยๆขึ้นไปครับ ดูยังไม่เร่งมากนะครับ จับคอเสียบเข่าซ้ายโอ้โหพระประธานเตะขาน่ะ เจ็ดสี่ครับอยู่แดงเจ็ดสี่ครับ เข้าตัวถูกไปออกตัวได้เพื่อนๆกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าไปก่อนนะครับแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็กซ์ สองแปดห้า นะครับ มวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็กีฬาที่หลากหลายครับเกมเสิร์ฟแข้งซ้ายนี่ก็โอ้โหมาสวยเลยพระประธาน บิดมากรรมการกดใส่เชือกครับ ตอนนี้เห็นเอาถาดน้ำขึ้นไปรอรองแล้วน่าจะหมดยกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหน่าจะมันมวยคู่นี้เดือดแน่เดือดแน่ครับ ตามกันต่อในยกที่สี่ครับ สิบเอ็ดแปดครับแดงสิบเอ็ดแปดครับ
ยกที่สี่
นี่ครับต่อยหมัดครับบวกกันครับเสียบเข่าซ้ายครับฉายแสงพระประธานมีศอกซ้ายเตะซ้ายโอ้โหฉายแสงมีแข้งพระประธานก็มีแข้งครับถือว่าทอนกันไปทอนกันมาครับ นี่ครับดูเกมไล่แขนกดแขนฟันศอกขวาเตะซ้ายไปฉายแสงเตะซ้ายมาแล้วก็เสียบเข่าครับมีหมัดเสียบเข่าโอ้ บิดมา เตะซ้ายเบียดเข้าไปครับโอ้ไม่มีใครยอมใครครับ บอยอม ดูครับ ดูการไล่แขนกดแขนของฉายแสงพยายามจะเสียบซ้ายครับ ตีขวาเสียบขวา เสียบขวาแล้วคากรรมการกดแยกครับ ต่อยหมัดฟันศอกมาครับต่อยหมัดเจอศอกศอกไปก็ศอกคืนครับนี่ครับเตะซ้ายครับ เกี่ยวคอดึงลงมา โอ้โหเดินเข้าไปดักเสียบเข่าครับตีเข่าขวา ฟ้าประทานเสียบเข่าซ้ายแล้วคาครับ เจ็ดสี่ครับ เหลืองเจ็ดสี่ครับ นี่ก็มีต่อยหมัดครับ โอ้โห ใส่กันมันนะเตะซ้ายมาเนี่ย เตะขวาคืนไป ต่อยหมัดโอ้โหนี่ครับใส่กันต้องอย่างนี้ครับไม่มีใครหนีนะครับตอนนี้ครับ ร่างกายดีทั้งคู่ครับอัดกันแล้วครับใส่กันเข้าไป อัดเข้าไปเสียบเข้าไปศอกขวาหมัดขวา ต่อยหมัดหนึ่งสอง เสียบเข่าซ้ายฟ้าประทาน ราคาอยู่แดงครับ สองหนึ่งครับสองหนึ่งครับ อยู่แดงสองหนึ่งครับ ฉายแสงเองก็ถือว่ายืนสู้ได้ดีนะครับแต่ว่าเรื่องอาวุธผมว่ามองฟ้าประทานได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้ครับ อาวุธดูหนักครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับถือว่าก็มาถูกทรงเหมือนกันครับสำหรับฉายแสงเองครับท่านหนีนี่จะดูแย่กว่านี้ครับแต่ว่าไอ้เจ้าตัวไม่หนีนี่ครับยืนสู้อยู่ครับ ถอยออกมาบ้างครับหลังจากนั้นก็ก้าวเข้าไปปักหลักเสียบเข่าซ้ายแต่ว่าหมื่นตื้นลูดครับ ตัวเองนั้นลงไปคุกเข่าครับต่อยท้องครับ ศอกไปครับพยายามจะงัดศอกเหมือนกันแต่ว่าโดนแขนกันไว้เสียบเข่าซ้ายฉายแสง ต่อยหมัดซ้ายฟ้าประทานฉายแสงสับศอก ต่อยหมัดครับโอ้โหพละกำลังดีทั้งคู่ครับ ใส่กันยับแล้วครับใส่กันอีกแล้วเสียบเข้าไป ต่อยหมัดไปเสียบศอกคืน ต่อยหมัดมาฟันไประวังเด้อโอ้โหระวังนะครับ ปลายยกครับเพื่อนครับโอ้โหแลกหมัดกันครับหมัดซ้ายครับ ซ้ายเจอซ้ายครับศอกซ้ายเจอศอกซ้ายมา มันพยาค่ะ เสียบมาเบียดมาครับตีครับ กับการกดแยกครับแล้วก็โอ้โหน่าจะหมดยกแล้วครับแบบนี้ครับ เอาถังขึ้นมาแล้ว ก็เตะซ้ายครับทิ้งท้ายไปครับฝากเพื่อนไปด้วยครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับถ้าดูแล้วอยากเปลี่ยนใจนะครับอยากไปเข้าตัวใหม่ครับ แอทเอ็กซ์สองแปดห้า
ยกที่ห้า
นะครับมีมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ครับ ราคามาตรฐานตามเวทีครับเพื่อนครับแอดในไลน์นะครับแอดเพื่อนในไลน์ครับ แอท เอ็กซ์ สองแปดห้า ครับ ยกที่ห้านะครับเพื่อนครับยกที่ห้าราคาห้าหนึ่งครับอยู่แดงห้าหนึ่งครับ ดูได้ความแข็งแรงของอาวุธครับครับเตะขวาครับน้ำเงินเริ่มเดินบ้างแล้วครับเดินเสียบขวาครับเสียบซ้ายมาตีมาก็ตีคืนแล้วครับ เดินครับเดินมาครับ เตะโอ้โหครับเตะแล้วมันล้มมาครับ เสียหลักครับ เดินบุกเข้าไปครับ หวังจะเอาคืนบ้างครับทำมาเจ็บๆก็จะขอทำคืนครับ โอ้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยครับ เตะ ล็อกคอมาล็อกคอมาจะหาทำครับทำไม่ได้ครับ โอ้ถือว่าต่อยกันดีครับฝ่ายแดงฟ้าประทานครับฝ่ายน้ำเงินฉายแสงครับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ ตีได้ไหมครับนี่ก็พยายามตีครับ ทำการกดครับ ดึงออกมาครับทีมงานแดงเนี่ยจะมั่นใจครับบอกว่าค่อยๆจิ้มไปครับให้ถีบให้ยันให้กันเอาไว้ครับ ถอยออกมาแดงเดินครับสับศอก แดงกอดไว้ครับ มุดมัดลัดฟัดไว้มัดไว้กรรมการกดแยกครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมวยคู่นี้ครับราคาตอนนี้อยู่แดงสามสิบหนึ่ง สี่สิบรองครับ สามสิบหนึ่ง สี่สิบรองครับเพื่อนๆจำได้นะครับเจ้าฟ้าประธานเองก็มีชนะฉายแสงนี่แหละครับไว้เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับไฟนั้นต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ เฮ้ยต่อยกันหนึ่งร้อยยี่สิบนะน่าจะต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบครับเพราะว่าลด สามจุดสาม ครับส่วนฉายแสงเองนะครับก่อนที่เขาจะแพ้ฟ้าประธานเขาไปชนะน็อกยกสี่ปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับ ก็โอเคครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกันอีกสักหนึ่งภาคครับ เมื่อคู่นี้ชกกันเมื่อวันที่ยี่สิบสามครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเวทีมวยราชดำเนินครับ ในศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับขอบคุณทางศึกเพชรยินดีด้วยครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะดูครับอีกมุมมองครับบรรยากาศบรรยากาศในสนามบรรยากาศในเวทีครับ ก็รับชมทางเราได้ครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ฝากกดไลค์ครับกด Subscribe ครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับเพื่อนๆครับ มั่นใจแล้วครับราคาแพงครับห้าสิบหนึ่งครับอยู่แดงห้าสิบหนึ่งครับ อยู่แดงห้าสิบหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ก็มวยคู่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมวยณที่นี้ด้วยนะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับตัวผมเองก็ดูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนี่แหละครับดูไปด้วยกันครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากนะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณน้องๆนักมวยทั้งสองคนนะครับมาต่อยวันนี้ให้เราได้รับดูรับชมกันถือว่ากันสู้กันได้มันนะครับ ยืนแลกยืนบวกกันโอ้โหเอาเรื่องเลยนะครับ
ก็เดินทางมาถึงคู่ที่สาม
จบเกมก็ขอโทษขอโพยกันครับรอชูมือครับรอชูมือครับ
รองครับ วันนี้ครับระหว่างฟ้าประทานกับฉายแสง
รอชูมือครับรอชูมือครับ
นี่ก็หมดยกที่ห้าครับยกสุดท้ายเดี๋ยวเรามา
ถือว่าวันนี้อาวุธหนักครับแล้วก็อาการดีครับสำหรับเจ้าฟ้าประธานครับ
ช่วงรองคะแนนทั้งคู่ครับ
ผมมองดูก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ จบก็มาขอโทษขอโพยกันครับ น่าจะเป็นเปรมนะอยู่มุมแดงนะ หยิบใบคะแนนครับแล้วก็ชูมือให้กับแดงครับเป็นฝ่ายชนะไปครับเอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุผุสุคนครับ
ก็จบเป็นทางด้านมุมแดงครับ ด้านของฟ้าประทาน ก็เอาชนะคะแนนทางด้านของ ฉายแสงไปนะครับคู่รองวันนี้ครับศึกเพชร ยินดีครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังเกมกันครับ